มาหน้าอีกแล้วค่ะ มากู้มัน สมาชิกสมุน สมุน เด็กน้อยเด็กลูกเต้า บรรยากาศฝนตกเย็นๆค่ะวันนี้
ขนมอยู่บอกก็มากินขนมมันนี่จักได้สิล่ะ
ฝนตก ฝนตกค่ะ มื้อนี้มาตัดมันค่ะ มาตัดลำมันอีกวัน อันนี้แปลงมันนี่ ที่มาสามไว้นะคะ ที่มาสามไว้ วันนี้ฝนตก อากาศดีเลยค่ะ อากาศดีๆเลย คนค่ะ แปลงนั้นตัดตั้งเก็บลำตั้งไว้นะคะ รอกู้ค่ะ รอกู้เก็บหัวมันค่ะ เพิ่งได้จับโทรศัพท์ค่ะ ฝนตก ก็เลยเพิ่งได้เก็บบรรยากาศท้องนา ท้องนาทุ่งมันให้เบิ่งค่ะ อันนี้ของเพิ่นค่ะ เพิ่นก็กู้คือกันแปลงนี้ แปลงนี้ก็กู้เหมือนกัน เพิ่นกำลังตัดลำ บรรยากาศหนาวหนาว